สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 กันนะคะ <coughs> เป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีสิงห์สบายดีไหมเอ่ย ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเนาะระวังเป็น heat stroke กันนะคะ ทานน้ำเยอะๆเนาะจะได้แบบไม่เป็นโรคลมแดดเนาะ แล้วก็มีเรื่องแจ้งนิดนึง เนื่องจากมีคน request มาเนาะว่าอยากให้ใช้ไพ่สำรับเดียวไปเลย เป็นไพ่ที่มีองค์เนาะก็คือโอเค อันนี้คือ แม่หมอสามารถทำให้ได้นะ แต่คือแม่หมอไม่รับประกันนะว่า ต่อให้เปลี่ยนเป็นไพ่มีองค์แล้ว <coughs> จะตรงกับ คำทำนายจะตรงกับของคุณเนาะ ด้วยความที่มันเป็นไพ่โดยรวมเนาะ ดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเปิด คือมันแล้วแต่เปิดหน้าไพ่ไงนะ ก็แม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่แหละ ก็เอาเป็นว่า อย่างมงายกันเกินไปเนาะก็ ดูขำๆ ไม่ซีเรียสเนาะโอเค เอาละ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์กันดีกว่า ขอไพ่10ใบให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ ชาวราศีสิงห์เหมือนช่วงนี้คุณมีความกังวลอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนาะ เหมือนจะกังวลเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องการเงินหรือเปล่า เหมือนคุณกลัวว่าจะไม่ได้รับ ผลตอบแทน ในการลงทุนได้ ตามที่คุณคาดหวัง แต่ความเป็นจริงแล้ว ผลตอบแทนการลงทุนจะได้มากกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้นะ อันนี้คือไพ่บอกเนาะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง น่าจะเกี่ยวกับการงานของคุณ <coughs> เหมือนคุณอาจจะต้องโยกย้ายที่ทำงานเนาะ เหมือนแบบเขาจะเลื่อนขั้นคุณแหละ แต่ว่าอาจจะเลื่อน แบบให้คุณไปทำที่อื่นอะไปทำแบบแผนกสาขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แต่ว่าเงินเดือนเท่าเดิมหรืออาจจะลดลง ซึ่งทำให้คุณค่อนข้างลังเลใจว่าจะเลื่อนดีไหม ต่อให้ได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น แต่เงินเดือนมัน เท่าเดิมหรือน้อยลงมันก็ ไม่ work อะเนาะแล้วแถมยังต้องเปลี่ยนที่ทำงานอีก คุณก็เลยตอนนี้อยู่คุณอยู่กับกำลังอยู่ ในระหว่างตัดสินใจ แต่ว่าเหมือนว่าการเปลี่ยนครั้งนี้มันจะเข้าไปอยู่ใกล้บ้านคุณด้วยเนาะ <coughs> ทำให้คุณสามารถกลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวที่บ้านได้ แต่คุณก็ลังเลใจเพราะเงินเดือนมันเท่าเดิมหรือน้อยลงแม้ตำแหน่งจะเพิ่มขึ้น การที่ตำแหน่งเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คุณก็ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไง เรื่องความรักมีคนเข้ามานะ แต่คุณ ยังไม่ถูกใจ ก็ ระหว่างนี้ก็รอไปก่อน เพราะว่า จะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตสำหรับคุณแล้ว ถ้า มันไม่ทำให้ชีวิตคุณดีกว่าเดิมคุณก็ไม่เอา ถูกไหม โดยรวมคือไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรน่ากังวล มีเกณฑ์จะได้ไปพักผ่อน กับเพื่อนฝูง หรืออาจจะแบบไปกิน นัดกินข้าวพบเจอเพื่อนฝูง เก่าๆด้วยนะ ก็โดยรวมคือชาวราศีสิงห์ก็ เป็นดวงที่ไม่มีอะไรน่ากังวล บางคนอาจจะ มีความคิดที่จะเปลี่ยนงานใหม่ด้วยแหละ ได้อยู่นะ ได้อยู่ เป็นงานที่คุณค่อนข้างถูกใจทีเดียว อาจจะได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งคุณก็โอเคเลยไม่ลังเลที่จะไปเนาะ มีอะไรอีกไหม ไม่ดูเหมือนจะไม่มีแล้วเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดู ดวงรายหัวข้อกันดีกว่า ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ แบบบางคนเป็นฮีทสโตรกเสียชีวิตเลยอ่ะ หลายท่านเลยเนาะ สุดยอด รู้สึกแบบช่วงนี้มันร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ร้อนขึ้นเนาะ ปีก่อนก็40กว่าองศาก็ว่าเยอะนะ ปีนี้50โอ้ ตาย ขออภัยห้ามใบให้กับสุขภาพชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ ทางด้านสุขภาพ มันเหมือนมีอะไรให้คุณต้องตัดสินใจจริงๆอ่ะ คุณมีความเครียด มีความกังวลในเรื่องนั้น ค่อนข้างสูงทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วคุณจะ ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเฉียบขาด แม่นยำ เด็ดขาด และ <coughs> เมื่อการตัดสินใจนั้นผ่านไป คุณก็โอเคผ่อนคลายละ เพราะดูเหมือนมันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจของคุณนะเนาะ ทางด้านอันนี้อันหมายถึงสุขภาพจิตนะ ส่วนสุขภาพร่างกายไม่มีอะไรน่ากังวล แข็งแรงดี ระวังการปวดตา ปวดตาจากการจ้องคอมพิวเตอร์นานๆนะ จ้องคอม จ้องมือถืออะไรเงี้ยนานๆ ก็ระวังปวดตาอะไรเงี้ย นิดนึง ลอง <coughs> ซื้อแว่นมาใส่ก็ได้ แว่นที่แบบ บล็อกแสง บล็อกแสงคอมอ่ะ ก็โอเคอยู่นะ แม่หมอก็ใช้อยู่ ใช้ได้เลยอ่ะ แต่ให้ซื้อตามร้านแว่นนะ มันจะดีหน่อย แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ สุขภาพคือโดยรวมมันโอเคอะ ก็ระวังสายตานิดนึงที่ใช้คอม ใช้คอม ใช้มือถือนานๆ โดยรวมคือไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวขอ อันนี้การเงินเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับการเงินชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ เออด้านการเงินเหมือนมีคนมาขอยืมเงินคุณหรือเปล่า แต่คุณไม่ให้ <laughs> เพราะว่าคุณจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้ ไปกับ บางท่านกำลังจะแต่งงานอ่ะ ก็เลยต้องใช้ไปกับงานแต่งงานเนาะ หรือบางท่านแบบเหมือนเพิ่งได้เงินซองมาแล้วได้เยอะได้กำไรจากงานแต่งอย่างเงี้ย ก็มีคนมาขอยืม เงินคุณ แล้วคุณก็ไม่ให้แล้วก็มีการทะเลาะกัน คืออยากจะบอกว่าคุณคิดถูกแล้วล่ะที่ไม่ให้ <laughs> เพราะว่าแนวโน้มที่จะ ไม่ได้คืนสูงมาก ทะเลาะกันตอนนี้คุณไม่เสียเงินแต่เสียเพื่อน แต่ถ้าคุณให้ไปแล้วคุณจะต้องทะเลาะกับเพื่อนทั้งเสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อนซึ่งมันก็ไม่คุ้มอะเนาะ เพราะฉะนั้น คิดถูกแล้วล่ะที่คุณไม่ให้ยืม ก็ โดยรวมคือไม่มีอะไรเนาะ เหมือนบางท่านนะเก็บเงินแต่งงานใช่ป่ะ แล้วคือเหมือนบางท่านนะแต่งไปแล้ว แล้วก็แบบเงินซองก็ได้กำไร ก็โอเคเหมือนจะได้เงินมาจากการจัดงานแต่งงานนั่นแหละ หรือว่าอาจจะได้เงินมาจากแบบ การงาน การเข้าสังคม หรือจัดงานสังคมอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันได้กำไรอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้ แต่การเงินก็ คือไม่ได้น่าหนักใจอะ <coughs> แต่คืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเรื่องเงินเนี่ยแหละ เพราะงั้นก็คุณจะกังวลในจุดนี้มากกว่า คือโดยรวมคือการเงินคุณไม่ได้มีปัญหานะ แต่เหมือนจะมีคนนู่นคนนี้มายืมอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณแบบ หงุดหงิดอะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วต่อไปก็การงานเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับการงานชาวราศีสิงห์นะคะ ด้านการงานอาจ มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับเพื่อนเก่าเนาะเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือว่าเพื่อนสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ย แบบเขามาขอความช่วยเหลือ ด้านการงานขอความเห็นเกี่ยวกับการงานกับคุณ <coughs> มีเกณฑ์มีปากเสียงไม่ลงรอยกันความคิดเห็นไม่ตรงกันในระหว่างเพื่อนร่วมงานนะแต่โดยรวมคือไม่มีอะไรร้ายแรงก็คือแค่แบบทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆคือความเห็นไม่ตรงกันเรื่องงานแค่นั้นแหละ อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเรื่องการงานนะแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งเนาะ เพราะงั้นคุณสามารถตัดสินใจไปในทางที่ถูกต้องและ แม่นยำได้ และแบบถูกต้องแม่นยำแล้วก็ตรงจุดได้ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการงานคือไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลย อาจมีปากเสียงเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงานแค่นั้นแหละ คุณก็ลั้นลาเนาะ <laughs> แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ทำให้คุณกังวลใจอะไรมากนะ คุณออกแนวไปทางลั้นลาได้ซ้ำช่างมัน ทุกอย่างช่างมัน up to you <laughs> อารมณ์แบบนั้น let it go อารมณ์แบบแล้วแต่หัวหน้าแล้วแต่เพื่อนร่วมงาน แต่ถ้าอะไรที่คุณตัดสินใจก็คืออันนี้ก็คือ up to me <laughs> แล้วแต่ฉัน ต่อไปก็เป็นเรื่องความรักเนาะขอไพ่5ใบให้กับความรักชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ ช่วงนี้ ถ้าในกรณีคนโสดเนาะเหมือนคุณยังไม่ได้สนใจใครเลยอะมีคนเข้ามา ทางผู้หญิงผู้ชายนะมีคนเข้ามาแต่ว่าคุณยังไม่สนใจคุณรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่อะ แล้วคือช่วงนี้คุณเน้นไปที่แบบ ทำงานเก็บเงินแล้วก็ทำบุญทำทานให้กับ คนจนคนยากไร้ผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กยากไร้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลย ต่อให้มีมาก็ตามคุณก็รู้นะว่า คนที่เข้ามาเขาก็มา เขาก็โอเคแหละคือเขาก็มาสนใจคุณ คุณรู้ตัวแล้วคุณรู้ด้วยว่าใคร ที่เข้ามาสนใจคุณแต่คุณก็แบบ ยังไม่เอาดีกว่ายังไม่ใช่อ่ะยังไม่ถูกใจอารมณ์แบบนั้น ในกรณีที่ คนมีคู่แล้วเนาะคู่ของคุณช่วงนี้เขาอยู่มุ่งมั่นอยู่กับการทำงานเก็บเงินเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะแบบดูห่างๆกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนหลังคือเหมือนจะ ชวนกันไปทำบุญด้วยแหละเพื่อกระชับความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ชวนไปเที่ยวชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเติมความหวานให้แก่กันแต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยคือต่างคนต่างทำงานทำให้รู้สึกว่าแบบ ห่างๆกันแต่จริงๆแล้วคือต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันและเป็นห่วงกันอยู่ตลอดเวลาเนาะ เนี่ยมีเกณฑ์จะได้ไปทัวร์งานบุญ <laughs> งานบุญกันด้วยกันสองคนเพิ่มความหวานให้กับชีวิตแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลให้กับ ชีวิตด้วย เพราะงั้น เรื่องความรักนี่คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ โอเค จบไปแล้วสำหรับ <coughs> คำทำนายชาวราศีสิงห์เนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้แบบเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใครนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถติชมได้เนาะแล้วก็แบบอยากจะ แนะนำเพิ่มเติมอะไรในการทำคลิปทำวิดีโอสามารถแนะนำได้นะคะ ถ้าทำได้ก็จะทำให้เนาะแต่ว่าด้วยการที่เราทำคลิปดูแบบทั่วไปเนาะก็ไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกคนได้ อันนี้ก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ